ทีนี้ก็มาถึงคำว่าแก่ คำว่าแก่นี่ เอาทำตัวหนังสือกันก็ได้ คำว่าแก่ มีสองความหมาย คือแก่ไปจากภาวะที่อ่อน แก่ไปจากภาวะที่อ่อนอ่อนยังใช้อะไรไม่ได้พอแก่ก็ใช้ได้ ไอ้แก่อย่างนี้เป็นความเจริญเป็นไปเพื่อความเจริญ นี่แก่ความหมายหนึ่งมันแก่ชราภาพมันใช้อะไรไม่ได้ ดูไปดีว่าแก่นี่มีอยู่สองความหมาย แก่หนึ่งคือมันมันมี เป็นไปในทาง เจริญขึ้นจนถึงขนาดที่จะใช้ประโยชน์ได้นี่ก็เรียกว่าแก่ขึ้นมาแก่ขึ้นมา ที่แก่ความหมายหนึ่งมันแก่ชราภาพมันจะเน่าจะเอาไปทิ้ง ระวังเลือกให้ถูกว่ามันควรจะแก่กันในลักษณะอย่างไร ถ้าแก่ด้วยอายุ มันก็ความหมายหนึ่ง ถ้าแก่ด้วยพระธรรมมันก็อีกความหมายหนึ่ง แก่ด้วยอายุมันก็ชราแล้วก็ชราปีทุกขา เข้มแข็งแล้วก็ทรุดโทรมมันแก่ด้วยอายุ ถ้าแก่ด้วยคุณธรรมแล้วมันจะไม่ทรุดโทรมมันจะมีดีโดยส่วนเดียว ในวิธีปฏิบัติ ก็อยากจะกล่าวว่าปฏิบัติให้เป็นหนุ่ม ที่ไม่รู้จักแก่ให้เป็นหนุ่มที่เป็นอมตะเป็นนิรันดร คือการทำให้เข้าถึงธรรมะ ที่เป็นสุญญตาเป็นอนัตตา คือเป็นวิสังขารไปเลยมันเหนือสังขารแล้วมันก็ไม่เปลี่ยนมันก็ไม่แก่ ให้จิตมันเข้าถึงธรรมะสภาวะนั้น มันก็ไม่รู้จักแก่ มันจึงเป็นเหมือนกับหนุ่มสาวที่เจริญถึงที่สุดแล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงอีกเลย อย่างนี้ว่ามันแก่ขึ้นมาถึงขนาดที่ดีที่สุดแล้วมันก็หยุดอยู่ที่นั่น นี่คือการปฏิบัติพระธรรม มันจะต้องเป็นอย่างนี้ ทีนี้ก็มาถึงคำว่าแกน เช่นคำว่าแกนกลาง คือสิ่งที่ยึดแรงแห่งการ เวียงหรือการหมุนให้สมดุลอยู่ตลอดเวลา นี่เราเรียกว่าแกนถ้ามีแกนแล้วการหมุนมันก็จะมีอยู่ได้เรื่อยไป ทุกอย่างมีแกนทั้งดีและชั่ว ที่ชั่วนี่เช่นวัฏฏะสงสารหมุนไปเป็นวัฏฏะกิเลสกรรมวิบากกิเลสกรรมวิบากกิเลสกรรมวิบาก นี่มันก็มีภพอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นแกน ถ้าฝ่ายดีเราให้หมุนไปในทางละกิเลส มันก็ต้องมีสัจจะหรือธรรมะอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นแกน มันก็มี โพธิหรือปัญญา ให้เกิดกุศลกรรมก็มีวิบากอย่างดี มันก็ค่อยกำจัดทุกข์ไปได้ หรือว่าไม่เป็นการหมุนที่ทำให้เกิดความทุกข์ จิตใจของเรามันมีอยู่สองแกนอย่างนี้ ฝ่ายกุศลแกนหนึ่งฝ่ายอกุศลแกนหนึ่ง มีโอกาสแห่งฝ่ายอกุศลมันมีมากเหลือเกินเพราะฉะนั้นความคิดมันจึงออกมาแต่ในรูปของกิเลส แล้วก็เป็นอกุศลกรรมแล้วก็เป็นความทุกข์ หยุด เสียแกนอันนี้ทำให้มันตายเสีย อย่าให้มันหมุนได้ ถ้าทำให้มันหมุนได้ แต่สัจจะหรือธรรมะ ที่เป็นของจริง ทำลาย อุปาทาน ความยึดมั่นว่าตัวกูของกูเสียด้วยปัญญา เนี่ยการ ฝ่ายบาปฝ่ายกุศลก็จะถูกหักไปเสียมันก็หมุนไม่ได้ แล้วมันก็เกิด ความถูกต้อง เกิดธรรมะ ขึ้นมา เราเลยหมุนไปเรื่อยๆแต่ในทางที่ดีฝ่ายที่ดี จนถึงที่สุด ก็ไม่หมุน เพราะมันเป็นไปเพื่อหยุดหมุน ความรู้ถูกต้องตามที่เป็นจริงในที่สุดมัน ไม่ได้มีอุปาทานในสิ่งใด ไม่หวังในสิ่งใด ก็คือไม่หมุน ที่นี้ก็มาถึงคำว่าแกน คำว่าแกน ทุกคนก็รู้จักเช่นไม้มีแก่น แล้วถ้าเป็นแก่นมันก็แข็ง แกนมันจึงเป็นสิ่งที่จะ ยึดทรง ของประกอบข้างนอกๆไว้ให้ให้ให้ตั้งอยู่ได้ ไม่ล่มละลาย บาลี มีคำว่าสาระคำว่าสาระนี่แปลว่าแก่น อย่างพระบาลีในมหาสุญญตสูตรว่า โยสาโรโซทัสสติ ภิกษุใดมีแก่นภิกษุนั้นจักทนอยู่ได้ ส่วนภิกษุขี้ขลาดอ่อนแอไม่มีแก่นมันก็ต้องหนีหรือสึกไปจากพรหมจรรย์นี้ นี่ตถาคตจะขนาบแล้วขนาบอีก ไม่ทำอย่างกับทำกับหม้อที่ยังเปียกยังดิบ ถ้าทนไม่ได้มันก็หนีไป เป็นภิกษุที่ไม่มีแก่น พรหมจรรย์นี่เป็นการขูดเกลา ภิกษุอ่อนแอไม่มีแก่นมันก็ต้องหนีไปมันก็สึกไปถึงมันจะขืนอยู่มันก็ไม่ได้อะไรเพราะมันไม่มีแก่น นั่นแก่นนั่นคือสิ่งที่แน่นแฟ้น และสิ่งที่เป็นที่เกาะตัวอยู่ สำหรับสิ่งที่ล้วมๆอ่อนๆที่จะมาพลอยเกาะตัวอยู่ มันเป็นแก่นมันคือสิ่งที่จะยืนยงคงทน จนกระทั่งว่าศาสนามันก็มีแก่น ใครนึกออกไหมว่าศาสนามีอะไรเป็นแก่น ศาสนาในส่วนการปฏิบัติหรือแก่นธรรมนี่มันก็คือศีลสมาธิปัญญาเป็นแก่น หรือถ้าศาสนา ในส่วน ปริยัติ หรือศาสนาทั่วๆไปดีกว่าก็มีปริยัติปฏิบัติปฏิเวทนี่มันเป็นแก่น คำว่าศาสนามันมีแก่นคือแก่นปริยัติแก่นปฏิบัติแก่นปฏิเวท มันแข็ง พอที่จะทนอยู่แล้วเป็นที่เกาะที่ยึดแห่งสิ่งที่จะเข้ามาประกอบ นี่ความหมายคำว่าแก่น ทีนี้ทีนี้มาถึงคำว่าแก่นสาร เช่นในประโยคผู้ใดมีมรรคผลเป็นแก่นสาร ผู้นั้นจะทนอยู่ได้นะ มีแก่นแห่งการประพฤติพรหมจรรย์ ผลที่เป็นแก่นสารเป็นชิ้นเป็นอันโดยแท้จริงมันเป็นแก่นสาร นี่ภาษาไทยมัน ละโมบ แก่นอย่างเดียวไม่พอสารอย่างเดียวไม่พอเอามาบวกกันเป็นแก่นสารสารก็แปลว่าแก่นแก่นก็แปลว่าแก่นมันเลยเป็นสองแก่นเข้าไป น้ำหนักก็มากขึ้น ที่มาถึงคำว่าแก่นสารแห่งพรหมจรรย์ นี่เฉพาะลงไปว่าพรหมจรรย์นั้นมีอะไรเป็นแก่นสาร ตอบสั้นๆว่ามีวิมุตติ ความหลุดพ้นนั่นเป็นแก่นสาร ตรัสย้ำแล้วย้ำอีกว่าพรหมจรรย์นี้มิได้มีลาภสักการะเสียงสรรเสริญเป็นแก่นสาร พรหมจรรย์นี้มีวิมุตติเป็นแก่นสาร แม้แต่ศีลนี่ก็ยังไม่ใช่ตัวแก่นของ แท้จริงสมาธิก็ยังไม่ใช่เป็นตัวแก่นอันแท้จริงหรือสูงสุด แม้แต่ญาณทัศนะก็ยังไม่ใช่ตัวแก่นอันสูงสุด ศีลสมาธิปัญญานี่ก็ยังไม่ใช่ถึงตัวแก่นอันสูงสุดมันอาจจะเป็นของช่วยแก่นหรือหุ้มแก่น ชั้นในลึกสุดจริงๆคือวิมุตติ เมื่อเรามีศีลมีสมาธิมีญาณทัศนะแล้วมันก็จะมีวิมุตติมันก็สุดตรงเพียงเท่านั้นเรียกว่ามีวิมุตติเป็นแก่น พรหมจรรย์นี้มีวิมุตติเป็นแก่น ตรงนี้มีพระบาลีที่ตรัสไว้ อย่างน่าฟังก็อยากจะให้ได้ยินได้ฟัง ภิกษุทั้งหลายพรหมจรรย์นี้มีได้ไม่ใช่มีลาภสักการะและเสียงสรรเสริญเป็นอานิสงส์ พรหมจรรย์นี้ไม่ใช่มีความถึงพร้อมแห่งศีลเป็นอานิสงส์ พรหมจรรย์นี้ไม่ใช่มีความถึงพร้อมแห่งสมาธิเป็นอานิสงส์ พรหมจรรย์นี้ไม่ใช่มีความถึงพร้อมแห่งญาณทัศนะเป็นอานิสงส์ ภิกษุทั้งหลายแต่เจโตวิมุตติอันไม่กลับกำเริบอันใดมีอยู่ พรหมจรรย์นี้มีเจโตวิมุตติอันนั้นแหละเป็นประโยชน์ที่มุ่งหมาย มีเจโตวิมุตติอันนั้นแหละเป็นแก่นสาร มีเจโตวิมุตตินั่นแหละเป็นผลสุดท้ายของพรหมจรรย์นี่สรุปความว่ามีวิมุตติ เป็นแก่น ให้อีกแห่งหนึ่งตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายพรหมจรรย์นี้มีวิมุตติเป็นแก่นสารนั่นเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายเราแสดงธรรม แก่สาวกทั้งหลายเพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบโดยประการทั้งปวง ธรรมทั้งหลายที่เราแสดงแก่สาวกทั้งหลาย เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบโดยประการทั้งปวง แสดงแล้ว ในลักษณะ อย่างใดๆ ภิกษุทั้งหลายธรรมทั้งปวงนั้น สาวกของเราก็ได้ถูกต้องแล้ว ด้วยวิมุตติความหลุดพ้นในลักษณะอย่างนั้นๆภิกษุทั้งหลายพรหมจรรย์นี้มีวิมุตติเป็นแก่นสารอย่างนี้แล นี่พูดให้เห็น กันเสียที คืออย่าให้มันเกิดความลังเลสับสนได้ว่าไอ้แกน ของพรหมจรรย์นั่นมันอยู่ที่วิมุตติ ต้องไปให้ถึงแก่นต้องเข้าให้ถึงแก่นแห่งพรหมจรรย์ จึงไม่เสียทีที่จะเข้ามา เกี่ยวข้องแตะต้องกับ พระพุทธศาสนา ถ้ามา พิจารณาแล้วเห็นว่าเรา ยังอยู่ที่ เปลือกหรือเปลือกชั้นนอกแล้วก็เปลือกชั้นใน แล้วก็กะพี้อย่างนี้ก็ควรจะ ละอาย แล้วก็ดูว่าเราได้ เข้าถึงแก่นชั้นในหรือไม่ บางคนก็มาหลง อวดโอ้เรื่องศีลของตัว บางอาจารย์ก็หลงอวดโอ้ในเรื่องสมาธิวิปัสสนาของตัว คือแม้แต่ญาณทัศนะ มันก็เป็นเรื่อง เอาสิ่งที่ไม่ใช่แก่น มาอวดชู เราก็ควรจะรู้ว่ามันไม่ใช่แก่น ทีนี้ก็อยากจะ แนะ อีกทีหนึ่งว่า วิมุตติ ซึ่งเป็นความหลุด ว่างไปจากความทุกข์นั้น บางทีมันก็มีอยู่ โดย ธรรมชาติโดยอัตโนมัติ คือเมื่อมันไม่มีกิเลสมาเกิดขึ้นในจิตในระหว่างนั้นก็มีวิมุตติชนิดหนึ่งเป็นตัวอย่างของวิมุตติชิมลอง นั่นแหละตัวอย่างของแก่น นั้นเมื่อใดจิตว่างโปร่งจากการรบกวนแห่งตัวกูของกูให้ถือเอานั้นเป็นตัวอย่าง อย่าทำเล่นก็อย่าอย่าอย่าทำเป็นว่าไม่สนใจ ขอให้สนใจให้มากที่สุดกับไอ้ภาวะ แห่งจิตที่สงบอยู่ แม้โดยบังเอิญ ไม่เป็นเจโตวิมุตติขั้นสูงสุดอย่างที่ได้ตรัสไว้นี่ก็จริง แต่มันก็เป็นตัวอย่างสำหรับให้รู้จักไอ้สิ่งที่เรียกว่าวิมุตติได้ เจโตวิมุตตินั่นหมายถึงว่าเราทำเอาได้ด้วยกำลังแห่งการปฏิบัติในทางจิต มีกำลังจิตสูงสุดแล้วใช้ไปในทางที่จะทำลายกิเลส มันกิเลสนั้นมันก็ได้ ทำลายไปด้วยอำนาจแห่ง จิต นี่เรียกว่าเจโตวิมุตติ คือปัญญาที่ มี กำลังจิตสนับสนุน กำลังปัญญาล้วนๆไม่ค่อยจะแรงพอ แม้ว่าจะหลุดพ้นได้ด้วย ปัญญาโดยไม่ค่อยมีกำลังจิตมันก็ยังไม่เก่ง เท่ากับที่มีกำลังจิตโดยสมบูรณ์ หลุดพ้นนั่นนั่นหลุดด้วยปัญญาแน่นอน แต่ต้องมีกำลังจิตเข้าไป เป็นกำลังแรง สำหรับที่จะให้ตัด จิตกำลังจิตนี่เป็นกำลังแรงปัญญานั่นเป็นกำลังคม สองอย่างรวมกันแล้วมันก็ตัดดี นี่วิมุตติตามธรรมดา อย่างเป็นตทังควิมุตติในบางครั้งบางคราวนี้ มันมักจะบังเอิญซะโดยมาก หรือบางทีก็มีกำลังปัญญามาช่วย กำลังจิตมาช่วยแต่ไม่ถึงขนาดที่จะเด็ดขาด ก็ควรจะสนใจไว้ในฐานะเป็นตัวอย่างของไอ้วิมุตติ เพื่อจะเป็นจุด จ้อง ที่จะเข้าไปถึงแก่นจริงๆ แล้วเป็นอันว่า ในวันนี้ได้บรรยายมาพอสมควรแก่เวลาหรือเรี่ยวแรงอาตมาเนี่ย ก็ขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อน